ครับผม มี FC เพื่อนๆ หลายคนอาจสงสัยนะครับ ว่าระยะเวลาในการเดินเชื้อเนี่ย <coughs> เห็ดแต่ละเห็ดเนี่ยจะเดินเชื้อเท่ากันก่อระยะเวลานะครับ ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าการเดินเชื้อของแต่ละเห็ดเนี่ยจะต่างกันนะครับ การเดินเชื้อของแต่ละเห็ดเนี่ยระยะเวลาจะต่างกันนะครับ อย่างถ้าเป็นเห็ดบดเนี่ยครับ เห็ดบด เห็ดกระด้าง หรือว่าเห็ดลมเนี่ย ระยะเวลาในการเดินเชื้อจะอยู่ที่ 2 เดือนนะครับ 2 เดือน 2 เดือนกว่าๆ นะครับ นี่ครับ 2 เดือนถึง 2 เดือนกว่าๆ นะครับ ทั้งนี้ระยะเวลาในการเดินเชื้อก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับ สภาพอากาศฮ้อน เชื้อก็จะเดินไวนะครับ บางครั้งอาจจะบ่ถึง 2 เดือนเนาะ สำหรับเห็ดบด เห็ดลมเนี่ย เห็ดกระด้างนะครับ แต่ถ้าเป็นเห็ดอื่น เห็ดขอนขาว เห็ดนางฟ้านะครับ จะใช้ระยะเวลาในการเดินเชื้ออยู่ 1 เดือนนะครับ 1 เดือน หลังจากนับจากวันที่เฮาหยอดเชื้อเนาะ เห็ดบด เห็ดลมก็เหมือนกัน นับจากระยะเวลาในการหยอดเชื้อนะครับ นับระยะเวลาในการหยอดเชื้อ สมมุติวันนี้วันที่ 16 เนาะ เฮาหยอดเชื้อวันที่ 16 อีก 2 เดือน ประมาณวันที่ 16 เดือนธันวานะครับ เชื้อหมู่นี้ก็จะเริ่มดันออกจากปากกระดาษเนี่ยนะครับ ก็นับระยะเวลาง่ายๆ ครับ ถ้าใกล้ถึง 2 เดือนแล้ว เฮาเข้ามาดูก็ได้ ช่วงนั้นน่ะ สภาพอากาศฮ้อน มันก็เฮาเข้ามาดูก่อนก็ได้ครับ ว่าเห็ดมันเริ่มดันขนาดไหนละ ดันทะลุปลายกระดาษขนาดไหนละ ฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของเฮาตวย ถ้าพบว่าก้อนเชื้อก้อนไหนเนี่ย ที่มันเจอราเขียวเนี่ย เฮาก็สามารถมาดูแล้วก็คัดแยกออกไปได้นะครับ สำหรับที่รัชดาฟาร์มเนี่ย เฮาจะคัดแยกออกไปเลย สำหรับก้อนเชื้อที่มันเสียนะ จะบ่ส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ถ้าเกิดราเขียวอะ ต้องไปป้องกันเอง คือมันลำบากครับ มันลำบาก มันยากสำหรับลูกค้ามือใหม่ที่ฮับก้อนไปจากฟาร์มเนาะ อันนี้ต้องอธิบายจี้ก่อน นี่ครับ เชื้อก็เริ่มเดินสวยๆ เลย อันนี้ได้อยู่เกือบเดือนนะครับ นี่ครับ ประมาณเดือนหนึ่ง ก็จะเดินได้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง นี่ก็นับง่ายๆ เลย จริงๆ ถ้าไปแตะมัน มันก็จะเป็นการกระตุ้นเนาะ ผมก็บ่อยากแตะเท่าไหร่เนาะ ครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ระยะเวลาในการเดินเชื้อก็มีเพียงเท่านี้ครับ เห็ดบด 2 เดือน เห็ดขอนขาว 1 เดือน หลังจากนับจากวันที่เฮาหยอดเชื้อ แค่นั้นเอง ครับผม ง่ายๆ คือแบบบ่ต้องไปคำนวณหยังนัก เฮาก็แค่จดๆ ไว้เนาะ จดๆ จ๋ำๆ ไว้ว่า 2 เดือน เห็ดบด เห็ดขอนขาว 1 เดือน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้คลิปสั้นๆ นะครับ อธิบายให้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวจะได้คลิปหน้าเดี๋ยวมีอย่างใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้มือใหม่ให้ฟังนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ